ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแซมซายแม่ป้าบังปะโอนสุผู้สุคนครับ สวัสดีไปยัง FC ช่องอิแตะพาซิ่งนะครับ สวัสดีไปยังคนที่เข้ามาชมช่อง <coughs> อิแตะพาซิ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาชมการไถนาปี 2568 เนาะ นาที่มีแต่หญ้าหวายเนาะ บ้านผมเรียกหญ้าหวายเนาะ เนี่ยครับ ใช้เป็น <coughs> รถไถแดงเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะร่วนซุยอย่างนี้ครับ เป็นดินทรายแล้วก็หญ้าหวายก็เยอะเนาะ เป็นดินทรายหญ้าหวาย เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ เป็นดินทรายหญ้าหวายเนาะ โอ้ อย่างว่าแล้วเนาะ เขาต้องใช้สารเคมีเพื่อกำจัดเนาะ แต่ว่าการกำจัดหญ้าหวายนี่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร ใช้เกลือ ใช้เกลือเนาะ ที่ผมเห็นเขานะ ผมเห็นเขาใช้เกลือเนาะ โรยเลย โรยกันหญ้าหวาย หรือว่าไม่ต้องใช้เป็นพวกสารเคมี ใช้เป็นวัตถุดิบธรรมชาติเนาะ อย่างเช่นเกลือที่ผมเคยเห็นที่เขาเอามาเป็นสอบเป็นสอบเนาะ ใช้สำหรับฆ่าปราบหญ้าหวายเนาะ <coughs> เนี่ยครับ ทั้งนานี่ก็มีแต่หญ้าหวายทั้งนั้น พอดีฝนตกมาเมื่อวานนี้ก็หยุดเนาะ ไม่ได้มาดูพื้นที่นาไถจุดนี้ ผมนึกว่าน้ำมันจะเยอะ มาจุดนี้ก็ไม่มีน้ำเนาะ มันก็ไถเข้าดีเนาะ แล้วเป็นดินทรายด้วยนะครับ เป็นดินทราย สำหรับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ใช้บริการอิแตะพาซิ่งนะครับ ก็ <coughs> เรามาดันอยู่โซนทุ่งกว้างแล้วเนาะ ทุ่งกุลาร้องไห้แบบร้องไห้แบบบ้านผมเนาะ มันก็จะห่างไกลหมู่บ้านหน่อยครับ ดินมันร่วนซุยดีเนาะ ไถเข้าดี ใช้เป็น YM 358R L1 เนาะ ไถพรวนเข้าดีเลย ผานก็จะเป็นใบ 26 เนาะ เป็นผานใบ 26 เป็นผานใหญ่เลยแหละ โครงสร้าง CMT เนาะ ใช้สำหรับรถไถ YM 358R L1 เนาะ โครงผานเขา <coughs> ดินก็ถือว่าดำดี แล้วก็ เป็นดินทรายที่ดินหน้าดินสวยเนาะ แค่กำจัดหญ้าหวายแล้วก็ข้าวขึ้นมาก็จะได้สวยงามเนาะ ใช้เป็นพวก <coughs> เกลือ ใช้เป็นเกลือ ใช้เกลือโรย มันก็ ยอดหญ้าหวายก็ได้ดูดซับไปแล้วรากมันก็จะเน่านะ ผมคิดว่า ใช้ปีหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งเนาะ ก็เป็นการกำจัดหญ้าหวายอีกแบบหนึ่งสำหรับการไม่ใช้สารเคมีเนาะ การที่ไม่ใช้สารเคมี ครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นดินทรายมันก็จะไปได้เร็วกว่าดินทามเนาะ การไถพรวน ใช้เป็นผานหกเนาะ ไถพรวนดิน ไถพรวนดินก็ ใช้เป็นผานหก <coughs> สำหรับดินทรายไถยังไงมันก็ไถแบบมันเข้าดีเนาะ ดินมันจะไม่แข็งกระด้างเหมือนดินทาม โซนทุ่งแถวที่ทำนาปรังเนาะ โซนนั้นมันจะเป็นดินทาม มันจะไถยาก บางครั้งมันแห้งเกินไปก็ย้ำอยู่สองรอบสามรอบก็ยังไถไม่เข้าเนาะ ไม่เหมือนดินทรายแบบนี้ฝนตกมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับเนี่ย โซนนี้ก็น่าจะได้ รับจ้างไถไปเรื่อยๆเนาะ คิดว่าน่าจะได้ รับจ้างไถกันไปเรื่อยๆ ก็ถือว่า โซนนี้เป็นโซนที่พื้นที่นาใหญ่อยู่ บิ่งใหญ่อยู่เนาะ บิ่งไม่เล็ก ไม่เหมือนแถว ทุ่งหนองแซวเนาะ ถ้าเป็นทุ่งหนองแซวจะเป็นที่นาบิ่งเล็กๆอยู่ โน่นนั้น ก็จะไถตากดินไว้อยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็จะทำการหว่านข้าวไป ไถอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ เขาก็จะเตรียมพันธุ์ข้าวปลูกมารีด 105เนาะ เอามาหว่าน ทำการหว่านข้าวเนาะ ทำการหว่านข้าว สำหรับหว่านข้าวนาปี 2568 นะครับ ไม่รู้ว่าโซนไหนเขาไถกันหมดหรือยัง หว่านกันหมดหรือยังเนาะ แต่โซนบ้านผมก็ เริ่มลงมือทำแล้วเนาะ แต่ว่าที่ทุ่งนาปรังก็เสร็จกันเยอะแล้วเนาะ หว่านข้าวเสร็จกันหมดแล้ว เหลือแค่โนนนี้นะครับเนี่ยเหลือโนนนี้ นี่พ่อแกก็มาหาหญ้าให้วัวเนาะพ่อ หาหญ้าให้วัว ส่วนนี้ก็น่าจะได้ไถให้พี่น้องไปเรื่อยๆเนาะ ก็วันนี้ก็ จะอยู่ในโซนนี้แหละสำหรับการรับจ้างรถไถเนาะ ก็ท้องฟ้าก็จะเปิดหน่อยวันนี้ แดดจ้าเลยแหละ เนี่ยครับ การไถพรวนดินที่ไม่แข็งกระด้าง ก็จะไม่มีที่ ล่ามวัวแล้วเนาะเพราะว่าจะทำการไถพรวนดิน โอ้โหถือว่า พรวนได้ดีเลย พรวนได้ดีเลย สำหรับการไถพรวนดินนะ ดินมันก็ จะละเอียดหน่อย มันไม่เป็นรอนเหมือนดินทามเนาะดินโซนนี้ มันจะแตกละเอียดดี อ่ะคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ